ฮอตสปอร์ตสวัสดีครับ วันอาทิตย์ที่ 18 กันยายน 2565 ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเบรนท์ฟอร์ดพบกับอาร์เซนอลบอลคู่นี้นะครับ จะเตะกันที่สนามกีฬา จีเทค คอมมูนิตี้ สเตเดียม เวลา 18 นาฬิกาตรงเป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับ แอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอล และข่าวสารฟุตบอลตลอด 24 ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดยแอดฮอตสปอร์ตแหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับ สวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติ และกิจกรรมดีๆ ที่มีให้ท่านทุกวันอย่าลืมนะครับ ตามไลน์แอดที่ท่านเห็นแอดฮอตสปอร์ตเท่านั้นพลพรรคพึ่งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดกำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ไม่แพ้ใครมา 4 นัดติดต่อกันแล้ว และกำลังทำแต้มเพื่อไปเกาะกลุ่มหัวตาราง ผลงานนัดล่าสุดร้อนแรงอย่างมากเปิดบ้านไล่ถล่มลีดยูไนเต็ดขาดลอย 5-2 สภาพทีมก่อนลงฟาดแข้งในแมตช์นี้นะครับก็ยังไม่ได้ใช้งานคริสเตียนนอร์การ์ดกับอีธานพินน็อกสองแข้งหลักที่มีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ส่วนคนอื่นนะครับไม่มีรายงานเจ็บเพิ่มเติมหรือติดโทษแบนเข้ามาแต่อย่างใดนะครับและคาดว่าโทมัสแฟรงก์กุนซือของทีมจะจัดทัพด้วยการส่งอีวานโทนี่เป็นกองหน้าตัวเป้า และมีบิยองเอมโบโมและโยแอนวิซ่าเป็นตัวรุกนะครับขณะที่แดนกลางจะใช้งานมาทิอัสเยนเซนกับวิตาลีจาเนลเป็นตัวเดินเกมส่วนแนวรับนะครับใช้งานปอนซุสเยนสันกับเบนมีเป็นตัวหลักนั่นเองนะครับทางด้านทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลยังทำผลงานได้อย่างร้อนแรงเดินหน้าคว้าชัยมาอย่างต่อเนื่องทว่าสะดุดเกมในลีกล่าสุดนะครับที่บุกไปพ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-3 แต่ก็มาแก้ตัวได้สำเร็จในศึกยูโรปาลีกเมื่อเฉือนเอาชนะ FC ซูริก 2-1 สภาพความพร้อมของทีมจะลงฟาดแข้งในแมตช์นี้นะครับยังมีตัวเจ็บหลายคนทั้งลิดเนลสันโอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่และเอมิลสมิธโลแต่ตัวหลักๆคนอื่นๆนะครับไม่มีปัญหาจัดชุดใหญ่ลงบูได้เลยเกมนี้มิเกลอาร์เตต้ากุนซือของทีมจะจัดให้กาเบรียลเซซุสนะครับเป็นกองหน้าตัวเป้าและมีบูกโยซาก้ามาตินโอเดกาดรวมทั้งกาเบรียลมาตินเนนี่เป็นตัวรุกนะครับส่วนแผงกองหลังยังไว้ใจวิลเลียมซาลิบาและกาเบรียลมากันเยสยืนเซนเตอร์นั่นเองนะครับคู่นี้น่าจะฟัดกันสนุกแน่นอนเพราะต่างคนต่างฟอร์มดีเจ้าถิ่นได้เล่นในถิ่นแถมนักเตะกำลังมั่นใจหลังจากคว้าชัยมาอย่างต่อเนื่องส่วนทางด้านทีมเยือนแม้ล่าสุดเกมในลีกจะพลาดท่านะครับทว่าฟอร์มก็ยังดีอยู่เกมนี้หวังจะแก้ตัวเพื่อคว้า3แต้มกลับออกไปเพื่อนำจ่าฝูงต่อหากเปรียบเทียบศักยภาพทีมโดยรวมตัวนักเตะและฟอร์มการเล่นแล้วต้องบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดยังดูเป็นรองนิดๆนะครับแม้จะได้เล่นในถิ่นของตัวเองก็ตามทว่าอาร์เซนอลค่อนข้างมาเต็มทุกขุมกำลังจริงๆนะครับแถมยังได้โทมัสปาเตกลับมาอีกด้วยทำเกมในแดนกลางยิ่งแน่นเข้าไปอีกเชื่อว่าหากบดกันไปตลอดทั้งเกมนะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ดูมีอาวุธหลากหลายมากกว่าน่าจะเบียดเอาชนะในท้ายที่สุดนะครับแต่ยังไง คงต้องออกแรงหนักนิดนึงนะครับและหืดจัดตลอดทั้งเกมอย่างแน่นอน และผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้นะครับเบรนท์ฟอร์ดพ่ายให้กับอาร์เซนอลด้วยสกอร์1-2 ฟันธงครับผม แล้วเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นกับคู่นี้ยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดหน่อยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน ฮอตสปอร์ต ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ